น้องๆถามกันเข้ามาเยอะเลยนะใน stream เนี่ยว่าทำไมพี่พายถึงใช้ตัวละครใจไมโครชิปอยู่ในเซตตัวละครดัน rank ของพี่พายด้วย skill ตัวละครตัวนี้นะคะพี่ได้คำแนะนำมาจากเจวินัทนะคะพี่วินัทนั่นเองนะพี่วินัทบอกให้ใส่ไว้นะคะเพราะว่า skill ตัวละครใจไมโครชิปเนี่ยนะคะเวลาเรา dash dash ไปชาร์จเขาเนี่ยกระสุนมันรีให้อัตโนมัตินะรีแม็กให้เต็มอัตโนมัตินะคะและหรือจังหวะเรายิงน็อกเนี่ยมันก็รีแม็กให้อัตโนมัติเหมือนกันทำให้เราอะสามารถเข้าชาร์จได้ต่อเนื่องนะหรือจังหวะที่ว่าเวลาเรายิงเข้าไปปุ๊บแล้วเรา dash พอเรา dash เนี่ยน้องๆลองสังเกตช่องปืนด้านขวาบนสิครับมันรีให้นะคะพอเรายิงเขาปุ๊บอะเขาไม่ตายใช่ไหมเรา dash ปุ๊บกระสุนเรารีเต็มแม็กอย่างเงี้ยทำให้เราอะไม่ต้องมีจังหวะในการรีแม็กนะคะเข้าชาร์จได้ต่อเนื่องเลย คนดูดูฉากนี้นะ มีศัตรูเข้ามาชาร์จสองคนนะครับนะพี่ยิงน็อกหนึ่งกระสุนรีแม็กให้เต็มเลยนะแล้วก็พี่พายก็ไม่ต้องเสียจังหวะในการรีแม็กนะครับยิงต่อเนื่องเลยนะครับเข้าชาร์จต่อเนื่องพอ dash อีกทีนึงเนี่ยก็ได้แม็กเต็มอีกเห็นไหมทุกคนถ้าน้องๆเนี่ยที่เข้ามาดู stream ทุกวันเนี่ยน้องๆก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าช่วงหลังๆพี่พายไม่ค่อยจะรีแม็กนั่นก็เป็นเพราะพี่พายใช้ skill ตัวละครอันนี้นี่เองแล้วยิ่งเป็นซองปลาดุกด้วยนะมันรีแม็กช้าใช่ไหมพอพี่พายยิงจนหมดแม็กไปแล้วพี่พายกด dash ครับเห็นไหมมันรีแม็กให้อัตโนมัติเลยทุกคน แต่ถ้าเราอ่ะหมด dash เมื่อไหร่นะครับหรือ skill มันยัง cooldown อยู่เนี่ยเราก็เป็นหมาหงอยเลยนะ มันก็ต้องใช้ฝีมือตัวเองในการยิงเขาให้น็อกให้ได้เหมือนกันนะคะทุก skill มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ
ขีบดีไป ดาว ไปพี่ไป
ตาย
นั้นนั้นห้าสิบ
หนึ่ง
เอ๊ะ
ว่า กำลังไปพี่ไป
มา
ทำให้
ไปแล้วจ้าพี่พายระวังนะเยอะเยอะ คิวกูดาว พี่พายเยอะ
โอ้โห
อ๋อ ดาวพี่ไปเจอหลัง
เราอีก
พี่ไปสวย พี่บอกใช่ปะ
มันไม่ตาย
น็อกน็อก น็อกอีกน็อกอีกน็อกอีก
อยู่บนเขาพี่อยู่บนเขาเดี๋ยวลงมาป่าน่าน่าจะได้อยู่
พี่พายเลิกละ
ถ้าไม่ใช่พาก้อนนะ
อีกตัวนึงเหรอพี่ไม่น่าไม่น่าทีมกูเลยนะพี่
โอ้โคตรเจ็บเลยตัวเนี้ย
ขวาน็อกขวาน็อก
ตัวเดียวเอ้ยเหลือสองตัวนี่หว่า หลังยิงอีกอะไร หน้าพี่พายพี่พายเล่น โอ้โซเนีย